การออมเงินของพี่นีน่าก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะที่พี่นีน่าพยายามทำให้ทุกเดือนก็คือว่าเงินหาได้เท่าไหร่ก็ตามแบ่งเก็บ 50% เลยนะคะแล้วก็อีก 50% ก็นำมาใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นหรือว่าใช้จ่ายในส่วนที่พี่นีน่าอยากจะใช้จ่ายส่วน 50% ที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยมีบางส่วนก็เก็บเป็นเงินออมเฉยๆนะคะเข้าบัญชี savings เอาไว้บางส่วนพี่นีน่าก็มาซื้อกองทุนระยะสั้นระยะยาวแล้วก็มีกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำแล้วก็ความเสี่ยงปานกลางด้วยก็เรียกว่าให้เงินเนี่ยช่วยเราทำงานบ้างจะได้ไม่เก็บแล้วก็นอนทิ้งเอาไว้เฉยๆพี่น่าว่ามันก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลดีเพราะว่ากำไรงอกเงยใช้ได้ส่วนจะซื้อกองทุนอะไรดีเนี่ยนะคะขออนุญาตแนะนำเลยก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตามธนาคารที่เราเป็นลูกค้าหรือว่าธนาคารที่เราไว้ใจเทคนิคของพี่นีน่าก็คือพี่นีน่าถาม พนักงานธนาคารว่า คุณซื้อกองทุนตัวไหนคะคุณซื้อตัวไหนดิฉันก็ซื้อด้วยเพราะว่าเขาจะได้ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็คอยแนะนำเราด้วยค่ะ นิสัยการใช้เงินแบบไหนที่คิดว่าเป็นอันตรายใช่ไหมคะก็คือใช้เงินในอนาคตยังหาไม่ได้เลยแต่ว่านำเงินในอนาคตมาใช้ซะก่อนเช่นการรูดบัตรเครดิตนะคะแล้วก็ไม่ใช้นะคะหรือว่าการกู้เงินนอกระบบมาใช้อันนี้อันตรายมากๆเลยหรือบางคนเนี่ยใช้จ่ายเงินเกินตัวกู้เงินมาใช้นะคะมาซื้อรถบ้างมา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าไม่ผ่อนใช้ตามกำหนดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆพี่น่าคิดว่าคนเราเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยจะใช้มากใช้น้อยนี่ไม่สำคัญแต่ว่าเราจะต้องรู้จักประมาณตัวเองอย่าใช้ให้มันมากเกินไป ค่ะ เป้าหมายทางด้านการเงินของพี่นีน่านะคะตอนนี้ก็คืออยากจะมีเงินเก็บไว้ใช้ตอนที่สูงอายุอย่างเช่นการซื้อกองทุนต่างๆหรือการซื้อประกันระยะยาวนะคะก็คงจะช่วยในจุดนั้นได้แต่ว่า เป้าหมายหลักๆของพี่นีน่าเงินเก็บส่วนใหญ่ในตอนนี้จะนำไปใช้สำหรับการลงทุนในอนาคตของพี่นีน่าเพื่อใช้เงินที่เก็บไว้ตอนนี้ไปต่อเงินต่อไปค่ะ ก็เก็บเรื่อยๆหาได้เท่าไหร่ก็แบ่ง 50% แล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็ไปซื้อกองทุนต่างๆซื้อประกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากแบบประจำด้วยช่วยให้เงินเนี่ยทำงานเพื่อให้เงินเก็บของพี่น่าเนี่ยงอกเงยมากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในระดับที่ปลอดภัยพอสมควรด้วยค่ะเพื่อถึงเวลาที่สมควรแล้วพี่น่าก็จะนำเงินส่วนนั้นแหละมาเป็นเงินลงทุนสำหรับธุรกิจของพี่น่าต่อไป ไม่มีพี่นีน่าก็คือพี่นีน่าเนี่ยแหละค่ะเวลาที่มีปัญหาหรือสงสัยอะไรเนี่ยพี่นีน่าก็จะไปขอคำแนะนำจากผู้จัดการธนาคารที่พี่นีน่าไว้ใจแต่ว่าต้นแบบทางการเงินไม่มี จริงๆไม่เคยมีปัญหาเลยเพราะว่าเป็นคนที่ระวังในเรื่องของการใช้เงินพอสมควรเรียกว่า ไม่ใช้มากกว่าที่หาได้แต่ว่าเมื่อไหร่ที่พี่นีน่าอยากจะ เมื่อไหร่ที่พี่นีน่ากำลังคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีกับเรื่องของการเงินทำให้เงินที่เรามีเก็บอยู่เนี่ยงอกเงยมากที่สุดให้เงินมันทำงานด้วยตัวมันเองพี่นีน่าก็จะไปปรึกษา ผู้จัดการธนาคารที่พี่นีน่าสนิทแล้วก็ไว้ใจด้วยหรือว่าบางทีก็จะไปปรึกษาพนักงานที่ธนาคารที่พี่น่าเป็นลูกค้าประจำอยู่เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆว่าพี่คะ ฝากโปรแกรมนี้สิได้ดอกเบี้ยเยอะพี่ซื้อกองทุนนี้สิคะได้กำไรเยอะนะได้กำไรเร็วแล้วก็ปลอดภัยมั่นคงไม่เสี่ยงด้วยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะอย่าใช้ให้มากกว่าที่เราหาได้นะคะเงินที่เราหามาได้เนี่ยเก็บครึ่งหนึ่งเลยได้ก็ยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ขอให้เจียด1/3มาเก็บเอาไว้นะคะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะเราจะได้ดึงมาใช้ได้แล้วก็มีเงินสำรองเอาไว้ใช้ตอนที่เราอายุมากขึ้นแล้วก็เรี่ยวแรงทำงานน้อยลงด้วยค่ะ